ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ในครั้งนี้ชื่อว่าลักษณะของคนที่น่ายกย่อง สามอย่างด้วยกัน ประเภทหรือว่าบุคคลที่น่ายกย่อง ในทางพระพุทธศาสนาท่านก็กล่าวไว้ว่า ในข้อแรกก็คือ อัตถจริยา ลักษณะ นั่นก็คือหมายถึงว่า คอยช่วยเหลือ คอยทำประโยชน์ ให้กับ คนอื่น การทำประโยชน์ให้คนอื่นก็ เป็นเครื่องหมายแสดงว่า เป็นคนไม่เห็นแก่ตัว อะไรที่จะช่วยเหลือหรือว่า เป็นประโยชน์ ต่อคนอื่น หรือต่อสังคม ต่อส่วนรวม ก็จะทำให้เกิดสามัคคีธรรมมีคุณธรรมเกิดขึ้นกับตนเอง และยังได้ รักษาธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก็คือสามัคคีธรรมการให้ประโยชน์ต่อคนอื่น จริงอยู่ว่าเราให้ประโยชน์ต่อคนอื่นไป แบ่งปันประโยชน์ให้กับคนอื่นไป ให้เขาอยู่ดีมีสุข สิ่งที่เราได้มาก็คือ ความสุข ที่เกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง ในประการที่สอง ทานะลักษณะ ก็คือแบ่งปัน สิ่งของที่มีอยู่ให้กับคนอื่น อะไรที่จะช่วยเหลือเจือจานได้ ไม่เหลือเหลือบาฝ่าแรง ก็แบ่งปันให้ไป การแบ่งปันหรือว่าการให้ประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็ทำให้เขา มีความสุข ก็อาจจะไม่มีข้าวกินเขาอาจจะอัตคัดขาดแคลน โดยกำลังที่ทำแล้ว ก็ยังไม่พอที่จะยังอัตภาพให้เป็นไป ถ้าเราได้ช่วยเหลือก็ถือว่าเราได้ให้ทาน เราได้ ให้ประโยชน์ให้สิ่งที่มีอยู่ของเรา เพื่อประโยชน์สุขต่อคนอื่น สิ่งที่เราจะได้ก็คือความปลื้มปิติใจ เพราะเราได้เป็นผู้ให้ ผู้ให้นั้นมีความภาคภูมิใจ มีความปลื้มปิติใจ นั่นแหละบุญกุศลที่เกิดขึ้นในใจของเรา ในการ ให้ในการ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อผู้อื่น ในประการที่สาม ปิยะ วาจนะ ลักขณา ก็คือ พูด คำที่น่าฟัง พูดคำที่ไพเราะ ที่ผู้ฟังฟังแล้วสบายใจ ผู้ฟังฟังแล้วปลื้มใจ ผู้ฟังฟังแล้ว สบายอกสบายใจ คำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะเรียกว่าปิยวาจา คำพูดที่ทำให้สบายหู คือฟังแล้วสบายใจนั่นเอง แต่คำพูดใดที่ฟังแล้วขัดหู ฟังแล้วไม่สบายใจเราก็ไม่ควรพูด ฉะนั้นปิยวาจนะลักษณะก็คือ การพูดถ้อยคำที่น่าฟัง การพูดถ้อยคำที่ไพเราะจับใจ ผู้ฟังฟังแล้ว นอกจากสบายใจแล้วก็นำเอาไปใช้ได้ เอาไปประพฤติปฏิบัติได้ เอาไปพูดต่อๆกันได้ ธรรมะทั้งสามข้อก็คือลักษณะของคนที่น่ายกย่อง ถ้าใครประพฤติปฏิบัติได้ ก็น่ายกย่อง ตามหลักที่พุทธศาสนาได้สอนเอาไว้ อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการฟังเพื่อการเจริญปัญญา อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร